ใคร ไม่ใช่เธอ ไม่ใช่เธอ
Oh my god
พูดตรงๆ เมื่อกี้ดิวอารมณ์ไม่ถูกเลยนะ ว่าต้องทำหน้ายังไง
อยู่อยู่ดีๆก็เดินออกมาเฮ้ยช็อกจริงอ่ะ ช็อกที่ออกมาก่อนเนี่ย
ตั้งแต่ทำรายการมาเคยมีแบบนี้ปะ
นี่ครั้งแรก
ปั้นจั่นคือคนแรกที่มันผิดคิวออกมาก่อน
ให้เธอ
เฮ้ย
วันอาจให้รู้อาจบอกไป
Oh my god.